You could touch.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม Line Ranger Thailand กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเปิด Gacha กันใน part ที่ 42 กันแล้วเย้โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ID ด้านบนหัวนี้ก็จะเป็น ID ของผู้ชมทางบ้านนะครับซึ่งเขาได้ฝาก ID มาให้ผมได้เปิด Gacha กันนะครับผมส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็น Facebook ของผมเองแล้วก็ FanPage ของผมเองนะครับผมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับและ add เพื่อนแล้วก็ตามเฟซด้วยนะครับผมก่อนที่เราไปลุ้น Gacha นะครับผมขอให้ทุกคนดูคลิปนี้ก่อนเลยดีนะครับผมสงสัยโดนไล่มาจากคลิปเปิด Gacha แน่เลยนะฮะเนี่ยโอเคนะฮะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะบอกว่าให้เปิดอ่านใต้คลิปนิดนึงนะครับผมก็จะมีอยู่3อย่างตรงนี้นะครับก็กดแสดงเพิ่มเติมไปนะครับกดตรงนี้นะครับปั๊บ แล้วก็ดูด้านล่างนิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็จะมีการบอก ID นะครับว่า ID ของผมเนี่ย ID อะไร ID ของเพื่อนอะไรส่วนอันนี้ก็จะเป็นการรวม ID นะครับ ID Line ของแต่ละคนนะครับก็กดคลิกเข้ามาเลยฮะนี่นะครับผมคลิกเข้ามาแล้วหน้าต่างมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีการอธิบายอะไรต่างๆนานานะครับว่าไฟล์นี้คืออะไรนะครับผมก็จะมี ID ของแต่ละท่านเลยนะครับเรียงเยอะมากนะครับเป็น100 200นะครับคนนี่ฮะก็เป็น ID สำหรับคนเพื่อนน้อยหรืออยากมีเพื่อนเยอะๆอยากมีขนนกหรืออยากมีหัวใจเยอะๆก็สามารถเข้าที่ไฟล์ใต้คลิปนะครับแล้วก็มาดูได้นะครับผมส่วน ID ใครที่ยังไม่มีก็เม้นไว้นะครับเม้นไว้ใต้ล่างเลยว่า ID ผม ID นี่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 ก็เม้นทิ้งไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเสริมให้อีกทีนึงนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นกลุ่มของ Line Ranger Thailand นะครับผมโอเคอันนี้ผมก็บอกหมดแล้วงั้นก็ไปดูคลิปเปิด Gacha กันได้เลยโอเคนะครับเมื่อดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับก็กรุณาฟังผมนิดนึงนะครับผมซึ่งใครเนี่ยที่จะเมน ID ในคลิปเนี่ยกรุณาเม้นใต้โพสต์ของผมนะครับซึ่งผมจะโพสต์ไว้ว่ากรุณาเม้น ID ทางนี้นะครับผมส่วนใครที่ไปเม้นนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมจะไม่เอา ID คุณเนี่ยไปใส่ในไฟล์รวมนะแต่จะเอา ID ของคุณเอาไว้ในนั้นเผื่อคนอื่นเข้ามาดูคลิปแล้วก็เห็น ID ก็จะ add ไปนะครับผมประมาณนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะขอให้ทุกคนแบบเม้นเกี่ยวกับคลิปหน่อยนึงนะฮะก่อนที่จะเม้น ID นะเพราะว่าเข้าไปดูแม่งมีแต่ ID บานเลยเป็นร้อยกว่าคอมเมนต์มีแต่ ID อย่างเดียวเลยนะครับก็เม้นแบบว่าคลิปพี่ปรับปรุงนิดนึงอะไรนะคลิปพี่ฮานะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยวงเล็บนะครับหรือเว้นวรรคไปนะครับแล้วก็เมน ID อีกทีนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมจะได้รู้ว่าเอ้ยทำไปเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่ดีผมจะได้ไปปรับปรุงหรือพัฒนาเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับยังไงก็ขอรบกวนสักนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคครับในเมื่อเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วไปลุ้น Gacha กันเลยโอเค เอานะครับ ruby ของเขาก็มีอยู่535เม็ดนะครับซึ่งเขาจะให้ผมเปิดให้เขาเนี่ย1ครั้งพอโดยเปิด PLATINUM เนี่ย5บวกอีก1ตัวนะครับผมโดยการใช้เพชร150 ruby นั่นเองโอเคจะข้ามก็ได้ไม่ข้ามก็ได้เขาบอกมาตามนี้นะครับส่วน ID ของผมเองเนี่ยก็ต้องรอประมาณหลายวันอยู่ครับกว่าจะเก็บเพชรได้ครบ150เม็ดนะครับก็รอนิดนึง ID ของตัวเองนะครับวันนี้ก็เอา ID ของคนอื่นมาเปิดให้ตัวเองเจ็บใจเล่นก่อนนะครับผมเปิดทีไรเจ็บใจทุกทีนะครับได้แต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับส่วน ID ตัวเองแม่ง5ดาว5ดาว5ดาว โอ้แย่จริงเลยเจียวโอเคครับกดไปครับ150เมตรนะครับ กดตกลงไปครับผม โอเคเราจะเอาตอนที่มันหุบปากนี่แหละแล้วกดข้ามแม่งเลยนะครับ ไม่ต้องอ้านี่กูกดข้ามแม่งปับโอ้โหไว้ยังดีที่ได้5ดาวนะครับยังดีที่ได้5ดาวนะครับ ต่อไปครับเฮ้ยโอ้โห6ดาวแน่กูว่าแล้ว6ดาว อันนี้6ดาวแต่ตัวฟรีนะได้จากด่านพิเศษแต่ <laughs> ทำไมมันได้เปิด ID คนอื่นแม่งได้แต่6ดาว7ดาววะไม่เข้าใจต่อไปครับปั๊บเขาให้มอลลี่นะครับผมโอเค อันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับยังไม่ค่อยเจ็บใจสักเท่าไหร่นะครับต่อไปครับปึ๊บเขาให้แซน <laughs> อันนี้ตัวแม่งแบบกากมากเลยนะแซนแต่ตอนนี้มันเป็นซีซั่น2แล้วนะก็น่าจะเก่งขึ้นนะครับน่าจะถึกขึ้นนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับต่อไปครับปุ๊บก็ให้ซอ <laughs> เปิด ID คนนี้แม่งยังพอแบบพอๆในใจหน่อยแม่งได้เนี่ยตัวแต่ละตัวนี่แม่งแบบกากมากนะครับต่อไปครับปุ๊บก็ให้มอลลี่กูว่าแล้วได้ซ้ำด้วยโอเคนะครับผม